สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่กันที่ โรงเรียน เชิงผานะครับ วันนี้เราจะพิชิตภารกิจ ขึ้น ยอดเขานะครับ ตรงโน้นเลยนะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่มีใครได้ มาสัมผัสสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านขึ้นไปพิชิตยอดเขา บ้านเชิงผานะครับ จังหวัดสุโขทัยอำเภอ ทุ่งเสลี่ยงนะครับ เริ่มภารกิจ มีแค่แนวเชือกเนาะ แต่ทางเดินก็ต้องบอกว่า ยังเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร ตามสภาพของ พื้นที่เลยนะครับ วันนี้ มีก่อนหน้านี้มีฝนตกขึ้นมาด้วย ทางก็อาจจะลื่นนิดนึงนะครับ แค่เริ่มต้นก็เหนื่อยแล้วนะครับ ทางค่อนข้างจะชัน
พ่อแม่พี่น้องที่ปากข้ามน้ำนะครับ ที่มาได้ไปรับผ้าไตร นะครับไปรับที่มาได้ไปรับผ้าไตร ก็สามารถที่จะ
ทางค่อนข้างชัน
ไปรับได้ นะครับ
ต้องจับเชือก เส้นนี้ตลอดเส้นทางเลยนะครับ ไม่งั้นขึ้น ขึ้นลำบาก อันนี้แค่ตอนขึ้นเนาะ ยังไม่แน่ใจว่าตอนลงจะลงยังไง นะครับ ก็เอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะครับ ใครชอบแนวนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่าท้าทาย เป็นอย่างดีนะครับ <coughs> เราเลือกที่จะขึ้นตอนเช้าครับ เพราะอยากจะมาดูบรรยากาศบ้านเชิงผา คือภูเขาลูกนี้ต้องบอกว่า อยู่ในเขตอยู่ในชุมชนเลยนะครับ คืออาจจะได้ยินหลวงพ่อวันนี้มีมีงานด้วย ได้ยินหลวงพ่อประกาศอยู่ เป็น พื้นที่ป่าแต่อยู่ในเขตชุมชน
เครื่องบริวารที่มันเบาๆนะครับเราก็สามารถที่จะยกไป
น่าอยู่ครับเงียบ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะเห็นทะเลหมอกนะครับ อันนี้เพื่อนร่วมทริปนะครับ ดูฮะสภาพอย่างนี้ก็สามารถขึ้นได้ครับ แต่ไม่รู้จะลงได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง